สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
คนเราเดาใจกันยาก บางครั้งคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าคนนี้กำลังคิดกับเราอย่างไรกันแน่ แล้วเรามีความสำคัญสำหรับเขาบ้างหรือเปล่า ลองมาดูข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันดีกว่านะครับใน 6 สัญญาณที่อาจบ่งบอกว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขานะครับ มาเริ่มกันที่ 1. เขานึกถึงคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร เขามักจะนึกถึงคุณ ไม่ว่าจะเล่าให้ฟัง ถ่ายรูปมาให้ดู ซื้อของมาฝาก คุณคือคนที่เขามักจะนึกถึงอยู่บ่อยครั้ง มีการติดต่อหรือไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำนะครับ 2. เขาชอบเล่าเรื่องของเขาให้คุณฟัง เขามีความสุขที่ได้เล่าเรื่องต่างๆ และคอยอัปเดตชีวิตให้คุณฟัง เขาอยากให้คุณรับรู้อยู่เสมอว่าเขาเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่บ้าง เหมือนคอยมารายงานตัวให้คุณรับทราบ เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่น่ารักน่าเอ็นดูอยู่เหมือนกันนะครับ 3. เขาจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น เขาจำได้ว่าคุณชอบทานอะไร ไม่ชอบกินอะไร ชอบไปที่ไหน หรือว่าไม่ชอบทำอะไร ฟังเพลงแนวไหน รายละเอียดเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของใครหลายๆคนนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับเขาที่คอยใส่ใจในรายละเอียดต่างๆของคุณอยู่เสมอ จนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกแปลกใจว่าเขาจำเรื่องนี้ได้ยังไง แม้แต่ตัวคุณเอง บางครั้งก็ยังไม่รู้ใจตัวเอง และไม่รู้ตัวด้วยว่าคุณเป็นแบบไหน แต่เขาคนนี้ก็จำได้เสมอว่าคุณเป็นอย่างไรแหมบางทีก็ดูเป็นคนที่ช่างใส่ใจจริงๆนะครับ 4. เขาพาคุณไปพบกับครอบครัวและเพื่อนๆ เขามักจะชวนคุณไปพบเพื่อนๆ หรือครอบครัวของเขา รวมถึงเขามักจะเล่าเรื่องของคุณให้เพื่อนๆ และครอบครัวของเขาฟังอีกด้วย เขาอยากให้คุณทำความรู้จักกับเพื่อนฝูงและครอบครัว อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของเขา การทำแบบนี้นอกจากจะเป็นการให้เกียรติคุณแล้ว ยังให้ความสำคัญกับคุณอีกด้วยนะครับ 5. เขาไว้ใจคุณ เขากล้าที่จะระบายความในใจให้คุณได้รับรู้ เปิดเผยความรู้สึกที่ไม่ได้เปิดเผยให้คนทั่วไปรับทราบ แต่เขาเลือกที่จะบอกให้คุณรู้ เพราะคุณคือคนที่สำคัญ และเขารู้สึกไว้วางใจที่สุด เขาจึงเลือกที่จะให้คุณเป็นคนที่กุมความลับนี้เอาไว้ยังไงครับ 6. เขาอยากให้คุณไปด้วยกัน เวลาที่จะไปไหนทำอะไร เขามักจะชวนคุณไปด้วยกัน บางครั้งถ้าไม่มีคุณเขาก็ไม่อยากไป หรือถ้าไม่มีคุณเขาก็อาจจะหมดสนุก คุณคือคนที่เขาอยากไปไหนมาไหนด้วย ขาดคุณแล้วเขาจะหมดสนุก จนบางครั้งเมื่อคุณไม่สามารถไปหาเขาได้ตามที่เขานัด เขาก็อาจจะเปลี่ยนแผนไปหาคุณแทนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับสำหรับ 6 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขา แล้วถ้าหากเพื่อนๆเจอคนคนนี้แล้ว อย่าลืมรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะคุณน่าจะกำลังเป็นคนพิเศษและสำคัญที่สุดของเขาอยู่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถาม เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ